เออมันขึ้นรถมึงมาด้วย
อะไรแมวขึ้นรถมาด้วยเหรอ
หมา
ไม่ได้
เซนครับ Official
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะวันนี้ผมจะแปลงร่างเป็นหมาป่านะผมแกล้งคนในเซิร์ฟกันดูนะครับแล้วตอนนี้ผมได้โทรกับเพื่อนอยู่ใน stream นะผมไม่รู้ว่ามันจะรู้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองคุยกับมันดูไหมหรือไม่ต้องไม่ต้องคุยดีกว่านะเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงมันก่อน
ผมไปทำอะไรให้มันหรือว่ามัน แล้วมันมาทำอะไรให้ถึงได้
เฮ้ยมันมีคนอยู่
มีเรื่องมาเลย
อ๋อนี่มันคือแฟนของมันด้วยทุกคนเราวิ่งเข้าไปใกล้
อุ้ยอะไรเนี่ย
มันกัดเธอนะหนีหนี มันกัดเธอทีเดียวตายนะ
วิ่งวิ่ง
อุ้ยอุ้ย
เหรอ
เฮ้ยมันกัดไม่โดนเหรอ
เออเห็นโพสต์ลงทวิตกันเยอะแยะหมดเลย
อ๋อโดนโดนโดนกัดโดน
เห็นผู้สื่อข่าวรวยมากเลยดิ มีรถกันหรูหราไหม
What the fuck
เออมันขึ้นรถมึงมาด้วย
อะไรแมวขึ้นรถมาด้วยเหรอ
หมา
ตอนนี้เขาก็คุยกับอีกคนหนึ่งแน่เลย
รถที่มันแซดบ่อยกว่านี้ใช่ไหมคุณลุง
เดี๋ยวผมจัดการไอเชนทีหลังเนาะแล้วเราขอจัดการคนนี้ก่อน
โอ้โห แล้วคุณลุงขายกี่บาทอะมันตั้งสองหมื่นห้านะ
เขาไม่จอดให้ผมด้วยนะจอดเลย
รวมถ้ารวม โหถ้าถ้าถ้ารวมแต่งนี่ก็หลายหลายหมื่นแล้วนะ
ไม่ แบบจอดให้มันแบบน่าจะสะบัดให้มันหล่นแน่เลยตอนเนี้ย
โอ้โห โอ้ my god อ๋อได้แต่ขาดทุนมากเลยเนี่ยลุงถัง
มีการหล่อด้วย
โอ้โหอย่างร้อนเลย
ตายหมาตายแล้วแกล้งแกล้งไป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 ซะไปซะ
อายาผมมีเงินอยู่หมื่นเจ็ดนี่เดี๋ยวกลับไป
ไม่ไปผมกัดดีไหม
process เดี๋ยวผมเอามาให้แล้วกันนะผมสนใจที่จะซื้อมากเลยแล้วกันนั้น อ๋อได้ได้ลุงถัง
โอเคปล่อยเขาไปดีกว่าเดี๋ยวเราไปเอาเชนกันดีกว่าครับทุกคน ไอ้จิบ่ามีคนอยู่อ่ะอ๋ออยู่กับลุงผมเว้ยจิบ่าเอาไว้เอาไว้ทีหลังดีกว่าเดี๋ยวไปคนอื่นก่อนไอ้จิตดีไอ้จิตดีทำอะไรวะไอ้จิตดี
ไปแล้วผม
จิตดีฟาร์มอยู่ฟาร์มกับใครวะ
หนึ่งสาม
ฟาร์มพี่เฟี้ยวไม่เอาก่อนค่อยเอาทีหลัง
เจ็ดแปดโอเคหนึ่งสามเจ็ดแปดสองศูนย์สี่ใช่ไหมครับลุงถัง
เป๊กคุงอยู่ปะ
โอ้
เฮ้ยดูดู กำลังจะออกรถด้วย เอารถลงก่อนดิเอารถลงก่อนดิ วิ่งผ่านวิ่งมา มีการหยุดนะ มีการหยุดดูด้วยเดี๋ยวหาจังหวะพี่แกหยุดเมื่อไหร่ผมกัดเลยนะมันกัดไม่ตายทีเดียวเว้ยตอนนี้งงมาก ยกล้อยกล้อด้วย ขับไปดูช้าๆไปดูบินไปดูช้าๆเดี๋ยวเราโอกาสเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมัฟเข้าตรงกระหม่อมเห็นว่าว่าเสร็จตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ขึ้นไป มามาแล้ว กูกัน ปัง วิ่ง วิ่งวิ่ง เย้ลบเหรอ เย้ช็อกอะ เอาแล้วแม่งอะ ปัง เหมือนเนียนเหมือนเนียนมากมั้งเหมือนเนียน เอาตายเย้หมาหยอกไก่อะวะ ล็อกล็อกรถเปล่าวะเฮ้ยล็อกไว้วะ นี่ เอ้ยกลับไม่โดน
จะตายแล้วจะตายแล้ว
จะตายแล้วนี่วะ
แมวนำหมาแมวแมวไม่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 
เราเราเราเอาไว้ตายเอาไว้ตาย เย็ดเก็บแว่นทำทรงนิดนึง เฮ้ยไอ้ไปไหนไปไหน อันเหรอ อีจุกเหรอจุกเหรอ ขึ้นไปไม่ได้อ่ะ โอ้โหฉลาดฉลาดนี่ว่ะ เดี๋ยวพูดไปไหม เฮ้ยนายฉลาดนี่หว่านะทำไมนายฉลาดอย่างนี้เป็นมนุษย์ที่ฉลาดมากๆเลย
แน่นอนเฮ้ย
<laughs> ไปไปคนอื่นกันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวคนสุดท้ายแล้วผมไม่ไหวละ เดี๋ยวคนจะรู้รู้กันหมดว่าเป็นยังไงเว้ยโตยไหมสำโตย สำโตยมันอยู่ไหนวะ อ๋อนี่มันอยู่รถมันอยู่ในรถ <laughs> เดี๋ยวเราหน่อยเฮ้ยผมอยู่ในนิดเดียวมันด้วยเดี๋ยวเราเปิดไมค์นะครับเดี๋ยวเรามาลงรถก่อนไอ้จ๊ะไอ้สามโตยก็คือไอ้จ๊ะนะครับเดี๋ยวผมเอาไว้ร้องเลยเรามันหยุดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจัดการทีเดียวเลย โอ้ย มันเก็บทุกเสาจริงๆคนคนนี้นี่เอาสักเสาเออเอาสักเสาไป อ่ะนี่น่าจะหลายบาทอยู่นะครับ ทุกคนครับจริงๆแล้วประเทศนี้เขาไม่ได้เล่นอย่างนี้นะแต่มันตอนมืดมั้งมันบ้าครับง่ายๆครับ เอ้ยไม่ต้องเอาก็ได้ ไอ้ผมต้องเอ้ยมันดูถูกเซิร์ฟไปละ <laughs> ได้มันชนผมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจำจำจำมันไว้จำมันไว้ นี่นี่มาแล้วได้โอกาสแล้ว
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
มาแล้ว
อุ้ย ยาย
ไอ้ชิบหายเอ้ย
เฮ้ยพี่ไม้ ผมขับคน ผมขับคนชนพี่ไม้ใช่ไหมไม่ก็คือว่าละ
ขี่หลังไม่ ก็ว่า
รถยางแตกพี่
ผมมันรู้ว่าเป็นผมอ่ะ
What
มี
ฮะ <laughs> จิ้งจอกไม่ใช่แมวเอาเอา
หมาป่าเว้ย
เฮ้ย
เยี่ยหมาครับ
เมื่อกี้ใครอ่ะเออชุบหน่อยชุบหน่อย ตาลตาล เฮ้ยข้าวผมไปไหน เอ้ยจะข้ามไปไหน
ไหนๆก็รู้ว่าเป็นผมละผมเอาไว้สุดเลยแล้วกัน
เฮ้ยจะข้ามไปไหนเฮ้ย
ฆ่าในท่อแม่งเลย <laughs> นี่นะนี่
เฮ้ย
กำลังดี
โอ้โห
หลีไว้เอา
เฮ้ย
กัด <laughs> กูกัด
เฮ้ยอย่า อย่า
กูกัด วิ่ง อ่าเป็นไงต่อมาโยโยโยกัด
อย่า
ไอ้เชนโตเตะ
อืม
โอ้ยโอ้ย
อือ ไปไหน
อย่าทำทำไม
ไปไหน ไปไหน
นี่
เออ
นี่
โอ้ย
โอ้ยเบี้ย
เฮ้ยเฮ้ย อะไร เฮ้ยเอเลี่ยน เออ ถีบหมา
ตลกจัด
อะไร
ตาย
เอ้า
แข็งแกร่ง แข็งแกร่ง
เฮ้ยผมจะตายความเครียดยี่สิบแปดแล้วเนี่ย
แข็งแกร่งยังไงเรา
เออ อ๋อ เฮ้ยตั้งการ์ดอ่ะมาดิ
โอ้ย
เต้นอะไรอ่ะ ไอ ไปแล้ว เฮ้ยอะไรนั้น เพื่ออะไรอ่ะเฮ้ยโคตรน่ากลัวเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน
อย่า เอ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยอย่า
บ๊ายบายไว้เจอกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับอยากให้แกล้งเป็นตัวไหนก็บอกกันได้นะครับบายจ้าจุ๊บอ่ะ อ่าเดี๋ยวดูมาดูมาดูมาดูดูมา
มาแล้ว
อย่ามาเหมือนกัน นี่
อืม
นี่ นี่
เฮ้ย นี่แน่นี่แน่กระทืบอ๋อ
นี่ นี่ ใครแข็งแกร่งใครแข็งแกร่งกว่ากัน
เฮ้ย ทืบ
ใครแข็งแกร่ง
ไปโดนหรอกหน้า หมาเอ้ย หมาเอ้ย เออ เฮ้ย เออ อืม อืม เออ
มึงตายสักทีเถอะนะ
เออ
เหมียวแข็งแข็งไหมจ๊ะ
ไอ้นี่ <laughs> เพื่ออะไร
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 ไปแล้วดีกว่าบายจ้าจุ๊บจุ๊บ